สลามอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้นะคะย่าจะพาทุกคนไปถอนเงินนะคะจาก DropRich นะคะ ที่ย่าทำธุรกิจ DropRich มานะคะ ก็อยากจะบอกว่าถอนจริงได้จริงนะคะ ตามไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะย่าจะมาถอนเงินจาก DropRich กันนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ยอดเดือนนี้ 37,000 เนาะแล้วก็กดที่ Cash นะคะ ยอดที่สามารถถอนเงินได้นะคะ มาดูกัน นี่ก็ยอดที่แบบกำไรเข้ามาทุกวันนะคะ กดที่ถอนเงินเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นยอดเงินนะคะ ที่สามารถถอนได้ก็ประมาณ 78,000 นะคะ วันนี้จะกดถอนอยู่ที่ 50,000 ค่ะ เลือกเลขบัญชีก่อนนะคะ กดถอน 50,000 นะคะทุกคน แล้วก็มันจะมีภาษีนะคะ หัก 1535 นะคะ ยอดเงินจะเข้าบัญชีอยู่ที่ 48465 นะคะ 48,000 เนาะ ก็กดถอนเงินเลยค่ะ แล้วก็จะมีรหัสนะคะ OTP ก็คือยืนยันตัวตนนั่นเองนะคะ ปลอดภัยค่ะ กดไปเลยนะคะ พอกดเสร็จเนี่ย แล้วก็ยืนยันการทำธุรกรรมค่ะ โอเค ถอนเงินเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยจะมีข้อความเข้านะคะ ไม่นานค่ะทุกคน คือเนี่ยดำเนินการนะคะ 50,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือประวัติการถอนนะคะใน DropRich นะคะทุกคน คือแบบจะบอกว่าดีมากๆเลยในยุคโควิด ยุคเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำนะคะ อย่าลังเลนะคะ รีบมาทำจึง ทีนี้รอข้อความเข้านะ นี่ตัวเองเข้ามาแล้ว 48465 นะคะ ไปดูกันในบัญชีนะคะ ตื้นๆอีกบัญชีหนึ่งเนาะตืดๆเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะ 48465 ตรงนะคะ
ทุกคนคะนี่เป็นเงินสดนะคะที่ DropRich ให้มานะคะ ที่ย่าทำการถอนเงินจากระบบเมื่อกี้นี้ ถ้าใครอยากมีรายได้เพิ่มนะคะ ตกงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านทักเข้ามาได้ค่ะ ที่นี่นะคะมีระบบสอนงานฟรีถ้าไม่เป็นก็ทำได้นะคะ